ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ สวัสดีพี่ๆครับ อยู่กับนายเทดูดันทมไทย Channel ครับผม ครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เตรียมรถ ใกล้จะหมดฤดูกาลนะครับ
โอ้ยมีเวลาเกินแล้ว
ครับ
มีเวลาเยอะ
โอ้ เติมลมถังครับพี่น้อง เนี่ย
มันมากหรอพ่อ
มาเบิ่งระบบแต่ครับ <laughs> เฮ็ดเองใส่เองครับพี่น้อง ครับโอ้แต่บ่ใหม่ครับ มันก็ดังอยู่ครับนี่ สวิตช์ก็แบบนี้แหละครับนี่ นี่ ตัวนี้จากกลรีเลย์ ตัวนี้ก็สายไฟครับพี่น้อง จำใส่กันโหลดยามบีบ หม้องที่ตั้งเขาก็เฮ็ดขาครับ เป็นเหล็กสากครับ เฮ็ดแป้นคันน็อตเบอร์สิบ ใส่แต่ แล้วก็มาแปะทางข้างครับ เฮ็ดเองล่ะครับ บ่ดีปานใดดอกครับพี่น้องมันแสบหูโพด มันใกล้หูเจ้าของ จ่าแดง หัวลมก็รั่ว ครับ ร้อยปอนด์หมดแล้วครับ เต็มที่ครับจนอัดบ่เข้าละ จั่งเซา บ่มีหยังหลายครับแต่ลม ต่อสายไปหาถังครับ ถังยึดใส่กับฝาตู้นวดครับ เฮ็ดขา มันบ่มีหม้องใส่ครับพี่น้องมันถังยาวเด้ <laughs> จักสิใส่ไส เลย ตั้งใส่นี่ล่ะ ทรงสิง่ายแหน่ครับ อัดเข้าครับ บ่ทันเต็มครับเกี่ยวเกี่ยวดึกเมื่อคืน ก็บ่ค่อยงาม ครับของเล่นใหม่เดี๋ยวมารีวิวมื้อหน้าครับ
ว่าข่อยมันสิหักหลายเด้นี่ เขาสิหักค่าว่าหลายเด้
ถ้าสร้างครับสร้างแทรกเตอร์
ไว้ย่อยบ่พอใส่
ใส่ฟอร์ดแล้วครับ
เจ้าเกือบหมื่น
ยกขึ้นบ่บุญ เกียร์ดัน คนนี้ใส่เหล็กอยู่ครับมีเวลา พอดีเลยครับจบฤดูกาล อ่ะต่อสายไฟครับพี่น้อง มาลองมึงครับ อุ้ย รับประกันความแสบหูครับพี่น้อง นี่แต่นี่มงคลครับครับ ครับทีมงานเมียบ่ยานกันเติมน้ำมันอยู่ครับ เจลบีก็อัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เป็นจังว่าแม่เบิด ทีมงานเมียบ่อยากนะครับขอบคุณ
อาจารย์ <laughs> อาจารย์ข้อครับ นี่ก็
พญานาคแท้
ของแท้ครับนี่สูบน้ำอยู่เบิดคืน
พญานาค
พญานาค <laughs> ครับมาเบิ่ง นี่ก็ เอามาส่งเมื่อวานครับพี่น้องกำลังฮอต น้ำตาลสุรินทร์ สร้างแทรกเตอร์ครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามารีวิวใหม่ครับ รถขนข้าวก็พร้อมแล้วครับ กองยังแต่เขาเป่ากองบ่ได้เป่าอยู่ ครับหน้าสิบไร่ครับพี่น้อง <laughs> หน้าสิบไร่ โอ้ คือได้หลายเด้อหน้าสิบไร่นี่แหม สู้สามไร่บ่ได้เด้นี่ <laughs> ข้าวไม่ค่อยดีครับปีนี้ ข้าวบ่งามครับมีแต่หญ้า แนมไปก็เห็นแต่หญ้าครับ ราคาก็บ่บ่ค่อยดีครับ น้ำหนักเบาแล้วครับนี่มันขอบแรง มันเลยเวลาเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง <laughs> เกี่ยวแต่ของผู้อื่นหลาย กำลังสิหักคอห่วงครับ หักแหน่ก็มีล่ะ
เรือ
บ่คือเพิ่นนี่แหล้วครับได้ขายข้าวหนัก
เรือเรือครับเรือจะสิเฮียถิ่ม
โอ้ยเหี้ยทิ่มพร้อม <laughs> โอ้ เต็มมากเลยนะจ๊ะเนี่ย
เรือเรือ
ครับ สติกเกอร์ จากสปริงซิ่ง <coughs> บ่ได้ใส่ดอกครับรถเกี่ยวเอาแต่สติกเกอร์มาติด <laughs> เอาไปใส่รถไถครับรถไถอีสมหน่อย
ขึ้นมาคนครับ
สมหน่อย <laughs> รถเกี่ยวบ่กล้าใส่ดอกครับมันย้านตู้นวดคูถิ่ม สิเร็วโพด <laughs> โอ้ย <laughs> ปืนลั่นปืนลั่น <laughs> เป่า เป่าหม้อน้ำเป่ากรองครับ อันดับแรกก็เป่ากรองแหล้วครับ
ได้แล้วครับเป่ากวาง
<laughs>
แล้วเนาะ
ว้า
แล้วแล้วคือ เป็นยังเป่ากวาง
เป่าภายนอก เป่าภายใน <laughs> เป่ากรองอากาศครับ
เป็นอยู่จ้ะ
เป่าเป่าแต่ ชั้นนอกแล้วครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวไป <coughs> เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งบรรยากาศในเกี่ยวข้าวทุ่งนาครับ ครับที่มารีวิวไอ้เครื่องตัดอ้อยนะครับ ใส่รถฟอร์ด
สวัสดีครับ
ครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ
ที่อยู่กันน้ำมัน
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ อาจารย์ท่านสบายดีไหม